ระบบเจ้าสำนักต่างมิติ ตอนที่ 79 3 วันผ่านไปหลังจากเทศกาลปีใหม่บรรยากาศที่ครึกครื้นก็ค่อยๆกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่มันก็ไม่ได้ต่างจากช่วงที่มีเทศกาลมากนัก เพราะถึงยังไงปัจจุบันเมืองเฟิงอยู่ก็ไม่ใช่เมืองบ้านนอกที่แสนห่างไกลและแร้งแค้นอีกต่อไปแล้ว ขนาดของเมืองที่กว้างใหญ่จนเป็นเอกลักษณ์เพราะรวมคนทั้งเขตไว้ในเมืองเดียวนี้ก็ยังเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ไม่ใช่น้อย แม้เทศกาลงานฉลองจะจบลงไปแล้วแต่การแวะไปเวียนมาของเหล่าผู้คนก็ยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องทำให้เมืองเฟิงอยู่ในตอนนี้ไม่เงียบเหงาเช่นในอดีต และทางสำนักเทียนหลงเองในวันนี้ก็มาถึงวันที่จะรับศิษย์เข้าสำนักสรุปแล้วก็เป็นไปตามที่คิดไว้ไปลู่หลินรับมาทั้งหมดเลย210คน ส่วนทางด้านคนงานไปลู่หลินก็รับมาประมาณ200คนเช่นกัน โดยที่ต่างจากศิษย์พวกคนงานนั้นนอกจากการอ่านเขียนแล้วไปลู่หลินเน้นผู้มีความสามารถพิเศษในแขนงต่างๆเป็นอันดับแรก อย่างเช่นมีความรู้ทางด้านค้าขายหรือจัดการบัญชีเพราะตอนนี้สองสามีภรรยาสกุลลู่ก็แทบไม่ได้พักกันแล้วจึงอยากหาคนที่ช่วยงานพวกเขาได้ อีกทั้งหอสมุนไพรของเย่ซินหนิงเองก็ต้องการคนช่วยอยู่เหมือนกันเพราะการดูแลพืชพันธุ์จำนวนมากและหลายประเภทนั้นเพียงแค่สตรี6คนคงจะไม่พอต่อให้ดูแลได้ก็คงจะศึกษาค้นคว้าอะไรเพิ่มเติมได้ยากเพราะไม่มีเวลามากพอ อันที่จริงทางหอสมุนไพรไม่ต้องใช้คนมีความสามารถพิเศษก็ได้แต่ถ้าได้คนมีความรู้มาก็น่าจะแบ่งเบางานของพวกเย่ซินหนิงไปได้บางส่วนในทันทีเลย ส่วนตำแหน่งงานอื่นๆที่ไปลู่หลินคิดไว้ก็มีพวกคนงานทั่วไปยามคนทำความสะอาดช่างซ่อมบำรุงและคนดูแลหอตำรา ซึ่งคนดูแลหอตำรานั้นก็ได้มาจากภาพลักษณ์ของสำนักที่เขาเคยเห็นในซีรีส์จากโลกก่อนเขาจึงสร้างหอตำราขึ้นมา อันที่จริงไปลู่หลินก็อยากได้ตำแหน่งอื่นๆในสำนักอีกนั่นแหละแต่เพราะเขาหาบุคลากรสำหรับตำแหน่งนั้นๆไม่ได้ อย่างเช่นนักหลอมโอสถแพทย์นักปรุงยาอาจารย์ผู้ช่วยสอนผู้ดูแลศิษย์ สองอย่างหลังนี่แหละที่ไปลู่หลินอยากได้มากที่สุดเพราะนึกนึกดูแล้วตั้งแต่ก่อตั้งสำนักมาไปลู่หลินก็ให้พวกเด็กเรียนรู้กันเองหมดเลย ถึงวิธีการฝึกฝนจะมีบอกไว้บนศิลาสิ้นซีอยู่แล้วก็ตาม แต่ว่ามันก็ดูยังไงยังไงอยู่ที่ไม่มีคนคอยชี้นำพวกเขาไปลู่หลินจึงมีความคิดอยากจะหาคนมาเป็นผู้ช่วยสอนและผู้ดูแลศิษย์ให้กับพวกเด็กๆแต่ก็ติดอยู่ที่ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเพราะถึงยังไงคนที่จะมาสอนและคอยดูและเหล่าเด็กๆได้ก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้เกี่ยวกับการฝึกฝนที่ลึกซึ้งในระดับหนึ่งเลย ไม่งั้นคงจะแนะแนวนางให้ศิษย์ไม่ได้และที่สำคัญต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้อย่างเต็มที่ถ้าเกิดเป็นพวกไว้ใจไม่ได้ขึ้นแล้วเข้ามาก่อปัญหาในสำนักเขาก็คงจะปวดหัวไม่ใช่น้อยและก็อาจจะเป็นอันตรายกับเหล่าศิษย์ในสำนักอีกต่างหาก แล้วยิ่งสำนักของไปลู่หลินมีชื่อเสียงมากแล้วด้วยก็ยิ่งดึงดูดคนจำพวกนั้นมากขึ้นไปอีก ไปลู่หลินจึงวางเรื่องตำแหน่งเหล่านั้นเอาไว้ก่อนแล้วสร้างหอตำราที่ไม่จำเป็นต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญขึ้นมาเพียงอย่างเดียวก่อนส่วนตำแหน่งอื่นๆเขาก็คิดจะหาดูทีหลัง แต่ด้วยการผลัดวันประกันพรุ่งของเขาเขาจึงยังไม่ได้ขยับตูดไปหาใครมาเป็นตำแหน่งพวกนี้เลยแม้แต่คนเดียวจนถึงตอนนี้ ในตอนแรกก็คิดจะผลัดไปอีกแต่เห็นเหล่าศิษย์มีจำนวนเยอะขึ้นจึงเลี่ยงต่อไปอีกไม่ได้แล้วไปลู่หลินจึงไปขอความเห็นจากหนิวชิงเพราะคาดหวังว่าในกลุ่มผู้พิทักษ์น่าจะมีคนที่เหมาะกับตำแหน่งนั้นอยู่ แต่แล้วแม้จะมีคนที่อยากเข้าร่วมกับสำนักอยู่หลายคนก็ตามแต่ก็ไม่มีใครมีความสามารถในด้านการอบรมและดูแลแนะนำเหล่าเด็กๆเลย แต่ในจังหวะที่ไปลู่หลินกำลังจะถอดใจแล้วไปพึ่งพวกประธานอู่และก็กลุ่มเจ้าสำนักทั้งสี่ หนิวชิงก็บอกว่าเขาพอจะรู้จักอยู่คนหนึ่งที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยตรงแต่ไม่ใช่คนในกลุ่มผู้พิทักษ์ ไปลู่หลินจึงซักไซเกี่ยวกับคนผู้นี้อีกครู่หนึ่งว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วไว้ใจได้มากน้อยเพียงใด และก็สรุปได้คร่าวๆว่าคนที่หนิวชิงได้กล่าวถึงนั้นเคยเป็นครูในสถาบันหลวงมาก่อน อีกทั้งยังเป็นครูในชั้นเรียนการบ่มเพาะด้วย แต่ปัจจุบันนั้นได้ออกจากสถาบันหลวงมาได้หลายปีแล้วเพราะอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุทำให้เขาต้องใช้ชีวิตอยู่บนรถเข็น ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะออกมาใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในเขตเมืองหลวงเห็นว่าคอยดูแลและสอนหนังสือให้กับเหล่าเด็กด้อยโอกาสในละแวกนั้นอยู่ หลังจากสอบถามอีกหลายๆอย่างแล้วพบว่าเป็นคนที่เชื่อถือได้ไปลู่หลินจึงได้ขอให้หนิวชิงช่วยติดต่อคนผู้นี้ให้ แต่ครั้นจะให้หนิวชิงไปคนเดียวมันก็ดูจะยังไงยังไงอยู่ไปลู่หลินจึงไปด้วยกันกับเขาด้วยเรือล่องนภา และเขาก็ใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงพวกเขาก็มาถึงเขตเมืองหลวงไปลู่หลินได้ลงจอดเรือล่องนภาใกล้กับหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง เมื่อกวาดตามองจากบนท้องฟ้าก็เห็นได้ว่าหมู่บ้านนี้ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนัก มีบ้านเรือนตั้งอยู่ไม่ถึง30หลัง เมื่อเรือล่องนภาลงจอดเหล่าคนในหมู่บ้านก็มีท่าทีตื่นตระหนกกันอยู่ไม่น้อยแต่พอเห็นหน้าของหนิวชิงก็เหมือนว่าพวกเขาจะรู้จักกันมากก่อนพวกเขาจึงสงบกันลงได้ ไปลู่หลินเห็นท่าทีของคนในหมู่บ้านที่มีต่อหนิวชิงก็อดที่จะถามไม่ได้ว่าเขาเป็นคนที่หมู่บ้านนี้หรือไม่เพราะดูเหมือนว่าหนิวชิงจะเป็นที่รู้จักของพวกเขา แต่ก็ได้คำตอบว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่นี่แต่อย่างใดแต่ที่พวกชาวบ้านรู้จักเขาก็เป็นเพราะเขาเคยแวะเวียนมาที่นี่อยู่หลายครั้ง จึงทำให้ชาวบ้านที่นี่คุ้นหน้าคุ้นตาเขา หลังจากเดินตามหนิวชิงมาได้ไม่กี่นาทีไปลู่หลินก็มาหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งมันเป็นบ้านไม้ที่ค่อนข้างใหญ่มีใต้ถุนสูงเหมือนบ้านในชนบทสมัยก่อนในโลกเดิมของเขา และเมื่อมาถึงเขาก็เห็นว่ามีชายคนหนึ่งกำลังนั่งอ่านตำราอะไรบางอย่างอยู่บนรถเข็นอย่างเงียบๆที่ใต้ถุนบ้านนั่น ไม่ทันที่ไปลู่หลินจะได้ยืนยันอะไรหนิวชิงก็ตะโกนเรียกชื่ออีกฝ่ายขึ้นมาก่อนจะเดินเข้าไปหาอีกฝ่ายทั้งอย่างนั้น พี่อี้ข้ามาหาแล้วหนิวชิงเดินเข้าไปในเขตบ้านของอีกฝ่ายอย่างคนคุ้นเคย โฮโหนึกว่าใครที่แท้ก็สหายที่ไม่ได้พบกันเสียนานนี้เองชายบนรถเข็นวางตำราลงบนตักก่อนจะเงยหน้าขึ้นแล้วเห็นว่าเป็นหนิวชิง จึงได้ตอบกลับมาด้วยรอยยิ้ม มาสิมาสินั่งลงก่อนชายบนรถเข็นเรียกให้อีกฝ่ายนั่งลงบนแคร่ข้างๆเขา ฮ่าฮ่าขอบคุณที่ต้อนรับแต่ว่าข้ามีคนจะแนะนำให้รู้จัก ใครกันงั้นหรือว่าเจ้ามีภรรยาแล้วชายบนรถเข็นกล่าวหยอกล้อ ท่านนี่นะหนิวชิงส่ายหน้าให้กับความขี้เล่นของอีกฝ่าย ท่านนี้คือเจ้าสำนักของสำนักเทียนหลงมีนามว่าไปลู่หลิน ยินดีที่ได้พบท่านอี้ไปลู่หลินประสานมือทักทาย เห็นแบบนั้นชายบนรถเข็นเองก็ประสานมือตอบกลับอย่างมีมารยาทเช่นกัน อี้เทียนเฉินยินดีที่ได้พบเจ้าสำนักไป อี้เทียนเฉินทักทายตามมารยาทโดยที่ยังไม่รู้ตัวตนอย่างละเอียดของไปลู่หลินเขาแค่รู้สึกคุ้นกับชื่อของชายหนุ่มตรงหน้ากับชื่อสำนักเทียนหลงก็เท่านั้นเอง จริงสิพี่อี้วันนี้ท่านไม่ได้สอนหนังสือเด็กหรือ ฮ่าฮ่าหมู่บ้านไม่ได้ใหญ่อะไรมากจะมีเด็กอยู่สักกี่คนกันหลังจากสอนพวกเขาจนอ่านเขียนได้แล้วก็ไม่มีใครให้สอนแล้วล่ะ หืมถ้างั้นก็ดีเลยสิ อะไรดีหรือ คือแบบนี้นะพี่อี้ ท่านเจ้าสำนักไปกำลังต้องการหาคนมาเป็นอาจารย์ให้ศิษย์ในสำนักเขาอยู่พอดีข้าก็เลยแนะนำให้มาหาท่านหน้า อาจารย์หรืออี้เทียนเฉินเลิกคิ้วด้วยความประหลาดใจ ถ้าข้าเข้าใจไม่ผิดท่านต้องการให้ข้าไปเป็นอาจารย์ในสำนักยุทธไม่ใช่โรงเรียนสอนหนังสือใช่ไหม ไปลู่หลินพยักหน้า เฮ้อ ข้าซาบซึ้งจริงๆที่ท่านให้โอกาสข้าเพียงแต่สภาพข้าในตอนนี้คงจะไม่เหมาะกระมังที่จะไปเป็นครูผู้สอนวรยุทธ์อี้เทียนเฉินลูบขาตัวเองเบาๆด้วยสีหน้าลำบากใจ ท่านอี้จากที่ข้าฟังมาจากท่านหนิวชิงขาท่านมีต้นเหตุมาจากการปริแตกของเส้นลมปราณบวกกับกระดูกไม่สามารถผสานกันได้อย่างเต็มที่หลังจากแตกหักใช่หรือไม่ เป็นตามนั้นเลยเจ้าสำนักอี้เทียนเฉินตอบรับอย่างไม่ปิดบัง ถ้างั้นข้าให้นี่กับท่าน มันคืออะไรหรือ อี้เทียนเฉินรับโอสถเฮยฝูมาจากมือของไปลู่หลินก่อนจะเอ่ยถามออกไปเพราะไม่เคยเห็นมันมาก่อน โอสถเฮยฝูนะท่านน่าจะเคยได้ยินหนิวชิงเป็นคนตอบคำถามนี้แทนไปลู่หลิน เมื่อได้ยินชื่อของโอสถสมองของอี้เทียนเฉินก็พลันกระตุกวูบโอสถนี่เขาเคยได้ยินชื่อของมันมาก่อน รวมไปถึงชื่อเสียงของเจ้าของเม็ดยาที่เป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักร อะสำนักเทียนหลงข้าจำได้แล้วท่านคือเจ้าสำนักลึกลับที่หลายคนกล่าวถึงคนนั้นนี่เองอี้เทียนเฉินถึงกับตัวแข็งค้างเมื่อจดจำตัวตนของไปลู่หลินได้ หานี่อย่าบอกนะว่าท่านเพิ่งจะจำเจ้าสำนักไปได้หนิวชิงกล่าวถามอย่างไม่อยากจะเชื่อ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิเจ้าก็รู้ว่าข้าอยู่ในสภาพนี้มานานขนาดไหนแล้วอย่าว่าแต่ได้พบตัวเป็นๆเลยแม้แต่ข่าวของท่านเจ้าสำนักข้าก็ใช่ว่าจะได้รับรู้มันบ่อยๆเสียเมื่อไหร่ เหอะถึงนายจะไม่ได้อยู่ในสภาพนี้ก็คงยากที่จะได้พบหน้าฉันอยู่ดีนั่นแหละไปลู่หลินคิด เพราะเขาแทบจะไม่โผล่หน้าไปไหนเลยนอกจากหมู่บ้านซิงหลาน แม้แต่เมืองเฟิงอยู่เองเขายังแทบไม่ค่อยได้ไปเลยแล้วคนที่อยู่เขตอื่นจะมีโอกาสได้พบหน้าเขาสักเท่าไหร่กันเชียว ว่าแต่ท่านเจ้าสำนักโอสถนี่อี้เทียนเฉินมีสีหน้าลำบากใจ ข้าให้ท่านไม่เกี่ยวกับเรื่องชักชวนท่านสามารถตัดสินใจอีกทีก็ได้ว่าจะรับข้อเสนอของข้าหรือไม่ส่วนโอสถนี้ข้ายกให้ท่านเพราะเหมือนว่าท่านจะสนิทกับท่านหนิวชิงไม่ใช่น้อยถือเป็นการขอบคุณหนิวชิงไปในตัวที่คอยช่วยเหลือข้าที่เขตเฟิงหยู ได้ยินแบบนั้นหนิวชิงก็รู้สึกลำบากใจขึ้นมา เพราะตั้งแต่มาทำงานให้ไปลู่หลินตัวเขาได้รับประโยชน์มากกว่างานที่เขาทำเสียด้วยซ้ำทั้งเงินทั้งทรัพยากรแถมเป็นที่รักและนับถือของคนในหมู่บ้านอีก แลกกับการดูแลหมู่บ้านกับพื้นที่รอบตีนเขาสิ่งที่เขาได้รับนั้นมันทำให้เขาไม่กล้าจะรับคำขอบคุณเลยแม้แต่น้อย ท่านเจ้าสำนักท่านเข้าใจอะไรผิดหรือไม่หนิวชิงเนี่ยนะช่วยงานท่าน เจ้านี่มีความสามารถขนาดนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่อี้เทียนเฉินกล่าวขึ้นพร้อมกับมองไปที่หนิวชิง พี่อี้แม้ข้าจะไม่ได้เก่งกาจนักแต่งานที่ท่านเจ้าสำนักมอบหมายให้ข้าก็ไม่เคยหย่อนยานแม้แต่น้อยแม้เขาจะไม่กล้าพูดว่าทำงานคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้รับแต่เขาก็มั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำงานแบบขอไปที ฮ่าฮ่าฮ่าโอเคโอเคข้าเข้าใจแล้วอี้เทียนเฉินหัวเราะชอบใจที่ได้หยอกล้อสหายของตน ท่านเจ้าสำนักไม่ใช่ว่าโอสถนี้มันมีราคาสูงมากเลยไม่ใช่หรืออี้เทียนเฉินยังคงลังเล จะว่างั้นก็ได้แต่ถึงเวลาที่ต้องใช้ก็ไม่ควรต้องคิดมากหรอก ข้าบอกไปแล้วถือซะว่าเป็นของขวัญที่หนิวชิงคอยช่วยเหลือข้า ถ้าท่านพูดเช่นนั้นข้าก็ขอรับไว้อย่างเต็มใจ อ้อจริงด้วยหากท่านจะกินมันข้าว่าทางที่ดีควรมีวิธีจัดการแบบพิเศษด้วยจะดีกว่าไปลู่หลินแนะนำ เชิญท่านเจ้าสำนักอธิบาย ขาของท่านมีสาเหตุอยู่สองอย่างคือเส้นปราณที่ปริแตกกับกระดูกที่เชื่อมกันไม่สมบูรณ์ใช่ไหมล่ะ เรื่องเส้นปราณน่าไม่มีปัญหาหรอกแต่เรื่องกระดูกของท่านข้าไม่แน่ใจว่าถ้ากินโอสถเข้าไปทั้งๆแบบนี้มันจะช่วยได้ 100% ไหม แม้จะฟังดูโหดร้ายไปบ้างแต่ข้าว่าก่อนจะกินมันท่านควรให้คนมาช่วยท่านเปิดแผลให้กระดูกบริเวณนั้นก่อนดีกว่า ให้มันแตกออกเป็นหลายส่วนก็ไม่เป็นปัญหาอาจจะทรมานสักหน่อยแต่ข้าว่าน่าจะมั่นใจได้มากกว่า ทั้งสองคนฟังแล้วก็คิดว่ามันสมเหตุสมผล งั้นหนิวชิงรบกวนเจ้าด้วย ฮะตอนนี้เลยหรือ แล้วจะรอไปถึงเมื่อไหร่ล่ะในเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วยาก็มีคนช่วยก็พร้อมอีกทั้งข้าไม่อยากรบกวนเวลาท่านเจ้าสำนักมากนักหรอก ถ้างั้นก็ได้หนิวชิงเดินเข้าไปพยุงตัวอี้เทียนเฉินให้ลุกจากเก้าอี้รถเข็นแล้วให้เขานอนลงบนแคร่ไม้ข้างก่อนจะเริ่มดำเนินการตามที่ไปลู่หลินแนะนำตรงนี้ใช่ไหมที่เป็นจุดแตกของกระดูก ใช่ ถ้าเช่นนั้นข้าจะอัดพลังเข้าไปละนะ มาเลยอี้เทียนเฉินกำผ้าที่เขาใช้คลุมขาเอาไว้แน่นด้วยสีหน้ามุ่งมั่น จากนั้นไม่รอช้าหนิวชิงก็เริ่มเคลื่อนปราณยุทธเข้าไปยังจุดที่เป็นปัญหาก่อนจะใช้มันกระแทกเข้ากับกระดูกส่วนนั้นอย่างแม่นยำจนทำให้มันแตกออกเป็นท่อนๆทางด้านอี้เทียนเฉินเองทันทีที่ถูกทุบกระดูกความเจ็บปวดก็แล่นแปรบขึ้นมาทำเอาเขาเกือบจะส่งเสียงร้องออกมาอย่างเก็บไม่อยู่ ข้างนี้เรียบร้อยแล้วอีกข้างหนึ่งคือจุดนี้สินะอี้เทียนเฉินพยักหน้าให้กับหนิวชิงด้วยใบหน้าที่ชุ่มเหงื่อ เอาล่ะนะ1 2เพราะ อีก คราวนี้ดูเหมือนอี้เทียนเฉินจะเก็บอาการไม่ไหวทำให้เขาต้องกรีดร้องออกมาเพราะความเจ็บปวด โทษทีดูเหมือนข้าจะใส่แรงมากไปหนิวชิงเอ่ยขึ้นอย่างขอโทษขอโพย แต่ดูเหมือนทางด้านอี้เทียนเฉินจะดูแอบโกรธนิดๆเพราะคิดว่าอีกฝ่ายจงใจแกล้งเขา อย่ามองข้าแบบนั้นสิข้าไม่ได้ตั้งใจเสียหน่อยหนิวชิงเห็นสายตาขุ่นเคืองของอีกฝ่ายจึงพยายามอธิบายแก้ตัว นี่พวกเจ้าทำอะไรกันแต่ในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงชายหนุ่มคนหนึ่งดังขึ้นพร้อมกับวิ่งเข้ามาหาหนิวชิงกับไปลู่หลินอย่างลนลาน เจ้าทำอะไรกับท่านพ่อชายหนุ่มส่งลูกเตะเข้าใส่ไปลู่หลินในทันทีที่เข้าถึงตัว ไปลู่หลินเองก็พอจะรู้ว่าอีกฝ่ายเหมือนจะเข้าใจผิดจึงไม่ได้ตอบโต้อะไรเขาถ้าเพียงแค่หลบและถอยห่างออกมาจากอี้เทียนเฉินกับหนิวชิง เวลาเดียวกันกับที่ไปลู่หลินถูกโจมตีทางด้านหนิวชิงเองก็ไม่ต่างกัน มีสตรีนางหนึ่งได้ตีคู่มาพร้อมกับชายหนุ่มผู้นั้น นางได้ใช้ฝ่ามือของนางคว้าจับไปที่หลังคอของหนิวชิงจังหวะเดียวกับที่ชายหนุ่มเตะใส่ไปลู่หลิน เฮ้ยอะไรเนี่ยหนิวชิงที่รู้ตัวว่าถูกโจมตีก็ถอยหนีออกมาเช่นกัน เอ๊ะท่านอาหนิวชายหนุ่มที่เห็นว่าเสียงของชายอีกคนฟังดูคุ้นหูจึงละสายตาจากไปลู่หลินแล้วหันไปมองดูจึงจำได้ว่าอีกฝ่ายเป็นใคร อี้เทียนห่าวเจ้าทำอะไรเนี่ยแล้วนางเป็นใครกันหนิวชิงหันไปถามเด็กหนุ่มอย่างงุนงง คือข้ากำลังจะเข้าบ้านแล้วได้ยินเสียงท่านพ่อกรีดร้องออกมาก็เลยนึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่าน และพอมาถึงก็เห็นเขากับท่านล้อมท่านพ่อเอาไว้ก็เลยคิดว่าท่านมาทำร้ายท่านพ่อน่าเด็กหนุ่มชี้ไปที่ไปลู่หลิน ทำร้ายพ่อเจ้าข้าเนี่ยนะ ก็ข้าเห็นแต่ด้านหลังนี่ก็เลยจำไม่ได้ว่าเป็นท่านเด็กหนุ่มให้เหตุผล ก็โทษเจ้าไม่ได้จริงๆว่าแต่นางคือใครกันล่ะเนี่ย อ๋อ นางคือยังไม่ทันที่เด็กหนุ่มจะตอบก็มีเสียงหนึ่งแทรกขึ้นมา นางคือลูกสะใภ้ของข้าเองชื่อหยวนฟาง ท่านพ่อ เด็กหนุ่มหันไปหาต้นเสียงแล้วก็ต้องประหลาดใจ เอ๊ะเกิดอะไรกับขาของท่านทำไมมันถึงกระตุกแปลกๆแบบนั้นกัน ไม่ต้องห่วงข้าเพิ่งจะกินโอสถเข้าไปมันก็เลยกำลังฟื้นฟูขาของข้าอยู่อี้เทียนเฉินกล่าวพลางจ้องมองไปที่ขาของตนอย่างดีใจ ทางด้านอี้เทียนเฉินเองไม่รู้ว่าได้ยินที่พ่อของตนพูดหรือไม่ แต่สายตาของเขาก็เอาแต่จับจ้องไปที่ขาทั้งสองข้างของอี้เทียนเฉินอย่างไม่วางตา ผ่านไปราว2 นาทีอาการกระตุกแปลกๆที่ขาของอี้เทียนเฉินก็หยุดลงจากนั้นเขาก็พยายามกระดิกปลายเท้าดูอยู่ 2-3 ครั้งก่อนจะลองลุกออกจากแคร่ไม้แล้วยืนด้วยขาของตนดู ไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บแล้ว แถมเส้นปราณก็กลับมาแข็งแรงเหมือนปกติอีกด้วยอี้เทียนเฉินเดินไปรอบๆก่อนจะสำแดงท่าร่างออกมาเพื่อทดสอบร่างกาย เห็นแบบนั้นอี้เทียนห่าวกับสตรีที่มากับเขาก็ตัวแข็งทื่อไปราวกับกลายเป็นท่อนไม้ไปแล้ว หลังจากได้สติอี้เทียนเฉินก็รีบเข้าไปคุกเข่าก้มหัวขอบคุณหนิวชิงที่ช่วยพ่อของเขา ท่านอาข้าขอขอบคุณท่านที่ช่วยรักษาท่านพ่อของข้าบุญคุณนี้ข้าขอจดจำไปชั่วชีวิต เจ้าทำอะไรลุกขึ้นก่อนหนิวชิงประคองอีกฝ่ายลุกขึ้นก่อนจะกล่าวว่า ไม่ใช่ข้าแต่เจ้าควรไปขอบคุณเขาหนิวชิงผายมือไปที่ไปลู่หลินที่กำลังยืนทำหน้ามึนอยู่ไม่ไกล เขาคืออี้เทียนห่าวกล่าวถามอย่างสงสัยเพราะอีกฝ่ายดูดูแล้วก็อายุพอๆกับเขาเลย เป็นคนที่ช่วยพ่อของเขาจริงๆงั้นหรือ ท่านผู้นี้คือเจ้าสำนักไปลู่หลินจากสำนักเทียนหลง สำนักเทียนหลงอย่าบอกนะว่าอี้เทียนห่าวรีบหันควับไปทางไปลู่หลินก่อนจะรีบเดินเข้าไปหาไปลู่หลินอย่างเร่งรีบ จากนั้นก็จะทรุดตัวลงคุกเข่าอีกครั้งแต่ก่อนจะได้ทำแบบนั้นไปลู่หลินที่พอจะคาดเดาการกระทำของอีกฝ่ายได้ก็พลันจับเสื้อของอีกฝ่ายเอาไว้ไม่ให้เขาคุกเข่าลง หยุดเลยถ้าจะขอบคุณก็ไม่ต้องคุกเข่าข้าไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไปลู่หลินกล่าวขึ้นด้วยสีหน้าไม่สบอารมณ์ ในใจก็คิดว่าไอ้พวกที่ชอบให้คนอื่นคุกเข่าให้เนี่ยมันเป็นโรคแบบไหนกันนะ คือขอบคุณท่านเจ้าสำนักไปสำหรับการช่วยเหลือท่านพ่อขอรับเห็นไปลู่หลินไม่ค่อยสบอารมณ์อี้เทียนห่าวจึงได้แต่ประสานมือคาราวะอย่างเก้เก้กังกัง ข้าเองก็ ถ้าจะคุกเข่าหลักก็หยุดซะท่านเจ้าสำนักไม่ค่อยชอบให้ใครมาคุกเข่าให้เขาหนิวชิงพูดขึ้นเมื่อเห็นว่าอี้เทียนเฉินที่เพิ่งจะหายดีกำลังเดินเข้าไปหาไปลู่หลินและทำท่าจะคุกเข่าอีกคนหนึ่ง ถ้างั้นข้าน้อยกล่าวขอบคุณท่านเจ้าสำนักและก็ขออภัยสำหรับกิริยาก่อนหน้าของลูกชายและลูกสะใภ้ที่เข้าไปโจมตีท่านด้วยอี้เทียนเฉินนำทั้งสองคนขอโทษไปลู่หลิน ทั้งสองคนเองก็ก้มหัวขอโทษอย่างจริงใจ เดิมทีไปลู่หลินก็ไม่ได้คิดมากอยู่แล้ว จึงบอกไปว่าก็แค่เข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆหลังจากได้ยินว่าไปลู่หลินไม่ได้ติดใจอันใดเขาก็แนะนำตัวทั้งสองคน ลูกชายมีชื่อว่าอี้เทียนห่าวส่วนลูกสะใภ้ชื่อหยวนฟางอี้หยวนฟาง หลังจากแนะนำตัวกันอย่างคร่าวๆไปลู่หลินก็ได้รู้ว่าอี้เทียนห่าวตอนนี้ทำงานเป็นครูผู้ช่วยอยู่ในสำนักหลวง ส่วนอี้หยวนฟางนางเป็นผู้ดูแลสมุนไพรและกำลังจะได้เป็นนักหลอมโอสถฝึกหัดในอีกไม่นานนี้ หลังจากทั้งสองคนรู้ว่าไปลู่หลินมาชวนอี้เทียนเฉินเข้าสำนักทั้งสองคนก็ต่างพากันอิจฉาและพยายามบอกให้เขาตกลงรับข้อเสนอของไปลู่หลิน โดยที่ไม่รู้เลยว่าเขาก็ตั้งใจจะรับข้อเสนอของอีกฝ่ายอยู่แล้ว ว่าแต่ท่านเจ้าสำนักข้าขอสมัครเป็นครูผู้ช่วยที่สำนักท่านด้วยได้หรือไม่อี้เทียนหาวโพล่งขึ้นอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ระบบเจ้าสำนักต่างมิติเป็นผลงานที่ช่องนิยายมือใหม่หัดแต่งขึ้นมาด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย และทางเราจะยินดีเป็นอย่างมากหากท่านแสดงความคิดเห็นกดถูกใจและกดติดตามให้กับเราช่องนิยายมือใหม่